ต่อไปเป็น EP ที่สนะคะประจ,จำวันที่เจดธันวาคมครั้งที่16ค่ะเริ่มบทที่1ิถึงเอยเริ่มบทที่1ิถึงบทที่สิค่ะช้ยานชยชยาสานะกะตาพุทธาเชตาวามลังสาวาหานังจตุสัจจะพลังวาสังเยปิวิงสู่น้าลาสภา ไตหังลักันเทโยพุทธะอัถฐวีสตินายกาสัพเพปฏิติธาไมหังมัทธะมัทธะเกเต,เตมุนิสาลาสีเลปฏิทิโตไมหังพุโทโธธรทมโอทะโลจเนสังโคปติทิโขไมหังอุเลสัมภาคุณาโลทหาเยเมยอนุลโลสาลีปุตโตจักทักขีเน กกลทันโยปติยากรรมมิงโมคาลโนจาวามะเกทักขีนีสาวะนีไมหังอาสุงอานันทะพหุลากัสสโปจะมหานโมสุโอภาสูงวามะโสตะเกเกสปโปปิติคันสมิงสุริโยว,วะปุกกะพะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิตโตมุติตาตโรอุมาละพะสปโปเทโลมะ ah ห e, สีจิตตวดวาทโกเสยไมหังวาทนีนิจังอปนิทิสาคนกาโล ปุณโนอังคุม,มาโลจาปุปานีสัจจสีวลีเทลาปัจจอิเมชาตานาสาเกติลานามะเสลาสีติมหาเทลาวิชิตาชินาสาวากาเอตาสีติมหาเทลาชิตะวันโตชีโนลัสาชลันตาสีละเตโชนะอังขะมังคีสูงสันทิตาและตะนังปุลละโตอาลีทักขีนีเมตตาสุตาลัง แชชัปตังปจัจจตัวอา,อาเีวามีอังคุลินมาละกังทันญาโมูลปริสัจจะอาภาณาทิยาสุตตะกังอากาเสชนางกาศีเสลาปาปาการสังชิตาชินอานาวะละสังยุตาสัตตปาการังกาตาวาตาปิตาทีทัชชาดาภาหัตตุปัตถวาอาตสาวินายังยันตุอานาเตชินาเชสา วสาสตาโตเมสากิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเชลีชินาปัญชาล,ามลมหาไมหิวิลาหันตังไมหิเต,เตเลสัทธาปาเรนตุไมสัพเพเ,เตมหาปุราสภาอิจเต,เตวยโคสุขโตสุขโตจุตตตนาเมนุภาชันทุตระธรรมานุภาเวนะชิตตรางลางโคสังขานุภาเวนะชิตตันลัตโยสศทธิมานุป,ปาเลตโตจามานิชินาวัจยันเลเติยะ บทสวดที่13าหพาหงสหาสมากีตีนมาสาลูนตังคีเลเมขลังอุทธาโหลสาสในายมาลังธานาธิธรรม,มาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชมังคลานิมาเลมาลาติเลกัมายูพุทธมิลิสัมมันติโมลัมนาคากาวมาะมัชนาละถัละยักขัง คันติสุทันตวิชนาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชะยะมังคลานินาคาคีคีลิงคละวังฆลังอัตันมาตาภูตันทาวัจจกาลมานีวาสุธาลุนมันตังเมตันภูธทาละวิชนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตะชะยะมังคลานิอุขีตขัดตมหัตถาคุก,กาคะนาง ทาวันติโยชัยานังกลางคุริวันตังอิทิพิสังขะตมะนชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชัยังมังคลานิกันวานะกันมุทิลังอิวาคันทีวากินวาจะาทิวทีวาจจนังชนากายังมีสันติเตมสนาวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชัยาังมังคลานิสัจจังวิหายะมัติสัจจากวาทะเกตุง ว่าทาพิโรปิตามะนางอายังทันตังภูตังปัญญาปฏีฆราชิตโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชยะมังคลานินันโทปันทภูชตังริสุตังมหิตท,ทิลิงปุตเตนะเทระภูชะเทนะทัมมาตะและตันโตอินทปูปเีเสวิชนาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชะยะมังคลานิ ทุกขปณิทิจิปูเชนะสุทธาตาหัตถ์ฐไทมิงวิชุมิฆราพิลนานังยานาคาเทนาวิชินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชยังมังคลานิเอตาปิพุทธยยงมังคลังอัถะเรคาทะโยวาจารที่ในสารเตมันตานิที่กเวนุนจจติจตุวาหิโมขังสุขังอริะเมยะนาโรละสันปิโตมหาการุณิโกนาโกหิตายาสัมพานิตัง ปุเลวิสามิสัพพาปัจจโตสัมโพมุตตังเอเตนะสัจวะเชนะหูเตตุชย,ยังมังคลงังชย,ยันโตโพทิสาม,มูเลสายยังนันทิสังคโคเอวังรังวิชิรวหูติจารุตชยยะมังคะเลอัปปาราชิตามุลังเกเสสังปฏิปตะโกอภิเสกเสสัพาพุทธานางังอัปปาตันเตโลปะมะหูทิ สูนาขัดตังสูมังคะลังอุสุปตาตังสูกาที่ตังสูชาโนสูมีหูโตจับจุขยังรันนเยสุปัทังรขีนางกายกรรมังวาจากรรมังทักยาขีนังปัททักขีนางมโนกรรมังปานิเคปลีชิกนาปัททักชินานีกันเวนะภะวันตุเตพาณทินพภาวันตุเตสัมพังวาลาลังลักขันตุสัพเพสัพเพพระพัทเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะโสทาโสทิภะวันตุเตภะวันตุสัพพะมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัตธาหุนทิภะวันตุเตภะวันตุสัพพะมังคาลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะสัตธาโสธิภะวันตุเตบทสวดที่สิบสี่ปันติธนคาถายาเทวสันติวิหาสาวิสีนีถูเปะฆะโลโชเชลีแต่หิงแต่หิงตาธรรมะ ธานีนะพระวันตุปูชินาโซทิงพระวันตุเตชนะวิหารลมันะทะเลเขลาจามันเทนะนาวาจ่าลวิกาคาโวสาธามีลาภานาติอุปเสสะเพากามาจาเทสานีเข้ามาจาอิทเสลาสัปปามานาครูรันภูขีตะวันตุเตแชาลาทูปัดเยปีอาทิตย์อิทรลังสัตกาเทวตายถตาโคปฏติตายาติธานางังธรรมวรังปฏาจิกิเตสพเพปีทุกข,ขังตูจารันตูสักขยัง ชาตุจีรังชาตุชาตุที่รังสตังธรรมโมธัมมะกะลาปูคาลาสังโคโหตูสัมมะลาวะอันทายาจะมหาจิตาอเมรักขันตูสัมธรรมโมสัมเพปิจารักินววุทธลิงสัมปูระนิเนยะธเมจะอภิเวติเตสะปวะสัมนาโหตูสัมเพปิญานิโนพุทธาสเนสัมมาอายังอายสัโตกาเลเทโวปวะสันตุวุตติภากายาสัตตนาสัมมิงทนาเนวังมิธานิ มาตาปิตาจะอละขังนิจังละขันติปุระละกังเอวังธรรมนะราชาโนป่ชังละขันตูสัพทาบทสวดที่สิบห้าบทสวดเทวตาอุยโยชะนะราถาอุปปัฏฐปตาจานิทุกขาทายาปนิตาจานิกยาโลกัปตาจานิโสขาหุนตูสพเพวิพานิโนเอตาติตาจะอภิหิสะปตังปุญญานัปทะลังสัพพะ เทวานุภาโมสันตุสัพพาสัมปีติธาทานังพยันตุสัทธาดานังศีลิงนันตุสัพพธาภา,าวนาศิลิตันโตงหูสัจจังทุขันเทวิอตาสัพเพพุตตาประับเิตตาเพื่อนจากเกนังยังยังพลังอรหันตานันจ่าเตเชนะรักขัตาพันธามิสัมพัทโลบทวดที่ 16, สิบหสทวดที่สุมังคะราขา โหติสัมพันธ์สูมังคลังรักขันตูสัพพะเทวตาสัมพะพุทธานุภาเวนะเสียสทีโหนตูนิรันตะลังโหติสัพพันธ์สุมังคลังรักขันตูสัพพะเทวตาสัมมาธรรมานุภาเวนะสตดทีโหนตูนิลันตะลังโหตูสัพพันธ์สุมังคลังรักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสตดทีโหนตูนิลันตะลังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอจฐาน และอนุภาพเห็นความเพียรและอนิสงส์เห็นการบูชาพระรัต,รตนตรัยด้วยการสาธยายสวดมนต์พระประสูตธ์พระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแกขพระเจ้าขอให้พ้นทุกภัยทั้งพวงขอให้พระเจ้าเจริญทั้งทางโลกและธรรมธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาสาธุสวดในการสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แกขพระเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายทั้งปวงของสามสินที่สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิษตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทินสาธุ